พาคุณผู้ชมปรับเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อย มาดูข่าวเบาๆกันบ้าง
ครับ
วันนี้วันหยุดนะวันอาทิตย์ต้องมีข่าวเบาๆกันบ้างนะคะ
อา
เดี๋ยวพาไปรักษาสุขภาพกันค่ะ ไปดูงานแข่งขันวิ่งนะคะ ที่บุรีรัมย์มาราธอนครั้งที่
ครับ
แปด ซึ่งครั้งนี้เขาบอกว่าจัดแปลกแหวกแนวเลยเอาให้ไม่เหมือนใครเพราะว่านอกจากถ้วยรางวัล
อืม
แล้วก็เหรียญรางวัลที่ผู้ชนะจะได้รับกลับบ้านแล้วนะคะสำหรับนักวิ่งที่วิ่งแล้วพิชิตสถิติใหม่ได้ทางผู้จัดเขาบอกว่าจัดให้ยิ่งใหญ่ไปเลย
ครับ ครับ เป็นไงครับ?
เดี๋ยวเอาหมูกระทะมาให้นี่
หมูกระทะ จะได้สุขภาพใช่ไหมครับ?
ชนะปุ๊บ ใช่ทำสถิติใหม่ นั่งกินหมูกระทะกันที่นั่นเลยนะคะปิ้งกันร้อนๆถึงขอบสนามกันเลยทีเดียว
อา โอ้โฮ
นี่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
โอ้โฮบรรยากาศชิลมาก
ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งรักษาสุขภาพเขาเรียกเติมพลังไงคุณ
ครับ อ่าก็วิ่งมาเหนื่อย ๆ อา สามชั้นก็ยังดี
เออ ใช่สามชั้นเบาๆนะคะ
อา
เบคอนกรอบๆแบบนี้ก็เรียกว่าฟินกันไปตามๆกันค่ะ
อา ครับ
หลังจากที่แข่งวิ่งกันมาเหนื่อยๆก็ได้มานั่งกินหมูกระทะ น้ำจิ้มรสเด็ดแสนอร่อย จากสองร้านดังในจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะ เขาจัดมาให้กินอย่างเต็มอิ่มสดๆร้อนๆกว่า ห้าร้อย ชุดค่ะทำเอาบรรดานักวิ่งต่างประทับใจ แล้วก็ชื่นชอบในความแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ที่ได้มาล้อมวงกินหมูกระทะถึงขอบสนามหลังจากที่วิ่งเสร็จนะคะท่ามกลางอากาศที่ต้องบอกว่า กำลังดีอะ
เออ เย็น ๆช่วงนี้อื
ค่ำๆแบบนี้หนาวเย็นสบายเลยนะคะ
ม
ซึ่งสำหรับงานวิ่งครั้งนี้ค่ะ ถือว่าเป็นงานวิ่งระดับมาตรฐานโลกแล้วนะคะ คือ Gold Label ค่ะ ระยะมาราธอนอย่างเป็นทางการปีแรก แล้วก็รายเดียวของไทยด้วย อีกทั้งยังเป็น Gold Marathon แรกของโลก ในรูปแบบ Night Run ก็คือวิ่งในช่วงกลางคืนโดยมีการมอบเหรียญจัดทำพิเศษ ฉลองบุรีรัมย์มาราธอนครบ แปด ปี ให้นักวิ่งครบทั้ง แปด ปีอ่ะให้กับนักวิ่งที่วิ่งครบทั้ง แปด ปีด้วย
ครับ
ส่วนนักวิ่งที่สามารถพิชิตสถิติใหม่ก็คือมาวิ่งแล้วเร็วที่สุดเลย อันเนี้ยไม่ต้องห่วงเลย คุณได้รับหมูกระทะไปฟรีชุดหนึ่งเลยอ่านะคะ
อืมอา
ก็เป็นบรรยากาศที่ดีเพราะว่าหลายคนบอกว่ามาวิ่งรักษาสุขภาพแล้วก็ได้เพื่อนใหม่
ครับ อา เติมพลังกันหน่อย
แล้วก็มาล้อมวงกันกินหมูกระทะแบบนี
อืม
้
อะปกติเวลาเราเข้าเส้นชัย
อืม
เวลาเราวิ่งมาราธอนเนี่ย ก็จะมีจัดไข่ต้ม
อืม
จัดกล้วย จัดอาหารเบา ๆ จัดนม จัดเครื่องดื่มชูกำลัง Gatorade อะไรก็ว่าไป
ใช่
นี่หมูกระทะ
อืม
โอ้โฮ เติมพลังได้แบบ <tsk> มีแรงมากเลย
เอาใจสายกินจุไงอืม
อา